เอาละครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ได้ดูนะครับ Extreme Big Surprise นะครับเรียกได้ว่า มาเต็มกับการขายไอเทมการจัดกิจกรรมและสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่กำลังเล็งหานะครับมองหาเกมที่กำลังจะมาใหม่ภายในปี 2024 นี้นะครับก็ได้ประกาศ roadmap ออกมาแล้วนะครับโดยเกมแรกนะครับเป็นเกม Audition นะครับหลายๆคนก็คงเคยเล่นใช่ไหมครับเกมเล่นในตำนานนะครับที่หลายๆคนก็แบบมีท่าทางในการเล่นนะครับหาสาวในเกมนี้นะครับ ก็มาแล้วครับในรูปแบบของ mobile นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะที่ค่าย Extreme ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะเกมอีกเกมหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายคน ที่เป็นแฟนแนวเกมเก็บเวลเนี่ยหรือ MMORPG เนี่ยคงจะเคยเล่นกันนะครับเป็นเกมเก็บเวลนะครับ MMORPG ที่มีหลากหลายคลาสมีหลากหลายคลาสให้เลือกเล่นเลยนะครับไม่ว่าเราจะอัพสายไหนเราก็สามารถไปทางสายที่เราเล่นได้นะครับบางทีอัพนักดาบอาจเป็นนินจาก็ได้นะครับ เอาละก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับใน Tree of Savior นะครับที่เคยเปิดให้เล่นใน Steam นะครับแต่ว่าก็ได้มาเปิดให้บริการแล้วนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับผมว่าเกมนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับ Tree of Savior นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ Electronic Extreme นะครับหรือทางอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับหากมีข่าวสารทางด้านการอัปเดตเกมต่างๆนะครับหากมีข่าวสารเกมอะไรใหม่ๆนะครับก็ เราจะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟัง
ก็อันนี้จะเป็น roadmap ของ Extreme ในปีหน้านะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเปิดเกมใหม่ทั้งหมดกี่เกม
อา
อันนี้คือที่ confirm แล้วนะครับขั้นต่ำเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 4 เกมนะครับ
ค่ะ
เกมแรกก็คือเกม Audition Mobile ที่เห็นนะครับก็
อืม ที่เห็นใน VTR ไปเมื่อกี้ของเกมนี้
ใช่ถูกต้องครับตัวไฮไลท์ของเกมนี้นะครับ เกมแรกอย่างแรกเลยก็คือก็เป็นเกม mobile นะครับก็เล่นที่ไหนก็ได้
ค่ะ เล่นที่ไหนก็ได้เพียงแค่มีโทรศัพท์อย่างที่บอก
เล่นที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เล่นได้ครับผม
ค่ะ
อย่างที่ 2 ก็คือเพลง
อา
นะครับ เพลงที่เราจะมีเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า Publisher ที่เกมเนี้ยเปิดให้บริการที่ไทยไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายุติการให้บริการไปเมื่อประมาณสิงหาคมปีเนี้ยนะครับที่ผ่านมา
อืม
ส่วนเราเนี่ยก็จะเปิดต้นปีหน้า
ค่ะ
นะครับ ก็เราก็จะมีการ ซื้อลิขสิทธิ์เพลงใหม่เพิ่มเติมที่ไม่เคยมีมาก่อน
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ในเวอร์ชันที่ publish โดย Extreme เนี่ยคุณจะได้พบกับเพลงใหม่ๆ แน่นอน
แน่นอน
นะครับและระบบ Community นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราให้ความสำคัญเราจะมีการพัฒนาระบบของมัน
ค่ะ ให้
ให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมครับอีกเกมหนึ่งคือเกม
ดียิ่งขึ้น อื ม
Tree of Savior Mobile เป็นเกมประเภทMMORPG
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวแพลตฟอร์มที่เล่นได้นะครับ ก็คือเป็น cross platform นะครับเล่นได้ทั้ง mobile สมาร์ทโฟน
อ่า
ตัว iPad อะไรต่างๆแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็ PC
PC
นะครับเล่นได้หมด
ก็คือจะมี Client เฉพาะสำหรับ PC โดยเฉพาะเลยนะคะคือบางคนน่ะ
ถูกต้องใช่ครับครับผม
คือใครที่เป็นสายเล่นเกมมือถือเนี่ยส่วนใหญ่บางทีถ้าจะเล่นบนคอมอ่ะจะต้องเล่นผ่านโปรแกรมจำลอง
ครับ ครับ พวก emulator ต่างๆ
พวก Emulator ต่างๆใช่
ครับผมครับ
แต่ Tree of Savior Mobile เนี่ยเราจะมี Client พิเศษเฉพาะสำหรับ PC โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นความเสถียรในการเล่นบน PC มันก็จะมากกว่าเล่นผ่าน Emu
ถูกครับเสถียรกว่าภาพคมชัดกว่าได้เสียงที่เต็มอรรถรสกว่า
อืม อ่า
นะครับจากนี้นะครับอีก 2 เกมที่เห็นอยู่ก็เป็น coming soon นะครับก็คือจะเป็นเกมที่อยู่ในครึ่งหลังของปีหน้า 2 เกมแรกนี้ก็คืออยู่ในครึ่งแรก
อ่า ค่ะ ครึ่งปีแรก
ครึ่งปีแรกถูกต้องครับ
ก็คืออีก2เกมครึ่งปีหลังเนี่ยก็อดใจรอ
อดใจรอเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัว
รอลุ้นแล้วกัน รอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะอุบอิบไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ